คนแรกใส่ชุดสีฟ้า นั่งอยู่ข้างในนั่นน่ะ
ดีนะวันนี้มาระบุสี เสียงใครอะแม่
เอาแม่
ไม่รู้ไม่ดูเลยลูก
หมาไม่มีมาต้อนรับสักคนหนึ่งอ่ะ
เสียงหมาที่ไหนเอ้ยเฮ้ยแล้วหมามันจะตอบได้หรือไงออกไปดู อีหนูนี่จะต้องเดือดร้อนแบบฉันตลอดเลย วันนี้เครื่องหัวไม่พัง
ข้าวมา ไปกินข้าวมาตัวนึง กินได้ สี่ห้าคำแม่ไหมบอกว่าหยุดกินได้แล้ว เลยไม่ให้เลยไม่กินเลย
อย่าพูดมาก มีธุระอะไรไม่ทราบ ฮะมีธุระอะไรอีหน้าแบบประหลาด
โอ้แบบไปละเดี๋ยวกูตบหน้าค่ะ
อีหมาพันป๊อกมีอะไรมีธุระอะไรไม่ทราบเข้ามาในเมืองแล้วมีธุระอะไร
ไม่ละแวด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 เสียงก็แวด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 ที่ลั่นไปหมด
ทำไมมีธุระอะไรเข้ามาในเมืองมีธุระอะไรฮะไม่ทราบ
ก็คือจะบอกเลยไม่งั้นกูจะเข้าไปในมันกูเข้าไปในธุระ
มึงไม่รู้เรื่องมึงพูดดีๆพูดช้าๆชัด
เข้าไปข้างในเว้ย
ๆไม่ให้เข้ามันจะไปเข้ามาได้ยังไงถ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เห็นหน้าออกไปแล้วแบบนี้เขาก็ตกใจตาย
โอ้ชีวิตข้าเขาจะตกใจกูสวยขนาดนี้นะ
น่าเกลียดทุเรศ
จริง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 ไอ้อ้วน มือเปิงเพื่อกู พี่พานเพื่อกูมึงอะไร เอางี้มึงมามึง
ไม่ให้ไปหรอก
เอางี้
ทำไม
เดี๋ยวมึงชิงชิงฉุบกันไหม ไปยิงฉุบแล้วเดี๋ยวกู
ฮะ โถ่ อีหน้าโง่มันท้าอะไรไม่ท้าท้าไปยิ่งฉุบเล่นเป็นเด็กปัญญาอ่อนเลย
ไอ้แล้วกูชนะมึงกูเข้าไปข้างในได้เอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้มาไปฉุบกูก็ได้
เอามาหนึ่งสอง กูชนะ
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้กู
กูให้
ออกให้
อีกสองโอกาส
มาดิ
ชิงชิงจุดนี้นะ หนึ่งสองสามชิงชิงจุบ มึง
มึง
มันโง่ มึงมันโง่ชีวิตมึง
ชนะมันสักรอบได้ไหม ฮะชนะมันสักรอบหนึ่งมันจะได้ไม่ต้องไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เดี๋ยวถ้าหากไม่ชนะนะกูตัดมันทิ้งซะไม่ต้องมีฉัน
กูเนี่ยชิงแชมเปี้ยนโลกชิงชิงฉุบ
มา อย่าพูดมากน่ารำคาญ
เอากูคุยกับเขาแล้วกูไม่ได้คุยกับมึง
เร็วๆ
เอาไว้เนี่ย ชิงชิงสุก หน้าโง่อย่ามาโง่ ชีวิตอะหัดสลัดแล้วหัดสมองให้กินปลา จะได้มีอีคิวไอคิวขมั่งเออ
แม่มันว่าหอมฉันไปเข้า เอาใครเข้ามาเนี่ยลูก ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่า
นั่งลงข้างล่าง
ตัวแปลกประหลาดที่ไหนไม่รู้ไปเข้าเด็ดพ่อเด็ดแม่
พระเจ้า
โอ้โหช่างน่ารักเสียเหลือเกิน
หลุดไปจากไหน โอ๊ยเจ้าพี่ พี่ลูกสะใภ้บอกไม่สวยพี่นี่บอกน่ารักลูก
ใช่
เอ้า
ตาเป็นอะไรเนี่ย
คนเราเนี่ยจะหน้าตาสวยแล้วหน้าตาไม่สวยคนเราแค่ถูกชะตาก็ชมกันได้
แหมอยู่เป็นเนาะเอาชีวิตจริงมาเล่นอีกแล้วไม่เจ็บพ่อ
ถ้าอยู่กับเธอ
ทำไม
ไปไกลๆไป
มันใช่ไม่แม่เนี่ย
โอ้ โอ้
ก็เด็กมันน่ารัก
โอ้
มันใช่ไม่ชอบ
โอ้โอ้
รุ่นพวกไอ้ฟ้ารุ่นพวกอะไรมันน่ารัก อย่างเธอเนี่ยมันน่าชัง
ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไร
ไม่ต้องยุ่ง
เป็นเรื่องที่หนึ่ง
อ้าวมาเนี่ยสวยเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
จะถ่ายคลิปอยู่จะถ่ายคลิป
ไม่ห้ามเลยไง
พ่อไม่สู้คนหรอกลูก
โอเค
แล้วมันใครมาจากไหนเนี่ย
เป็น
อย่าทรงพระโกรธกิ้ว
อันนั้นเป็นพระมหาสีเหรอ
พระมเหสีลูก เขาเรียกพระมเหสีไม่ได้มหาสีลูก
พระเสด็จแม่
เมียน่ะเมียน่ะ
พระเสด็จแม่
โอ้ ยแล้วเสียงมันแป๊ะเสียงมันแป๊ะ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 
ไม่มีเสียงไม่ต้องพูด
นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยหัวเราะไปถึงนู่น
ไอคนที่เสียงแห้งก็ไม่แห้งนะ
หน้าเสียงแห้งไม่แห้งเลย
ทำไมเสียงฉันไม่เคยแห้งอยู่แล้วเกิดมา30 กว่าปีฉันไม่เคยแห้งหรอกเสียง
ไอ้ก็ถูกต้องก็เก่งแล้วทำไมไม่ได้ว่า รำคาญแม่อยู่ทุกวันอ่ะ
เขาไม่รำคาญหรอกเขารำคาญเขาเลิกไปนานแล้ว การเลยอยู่ที่ไหนนั่นหรอก
นี่ ยืนตรงนี้ไม่ถึง1 นาทีนำคาญนำคาญเนี่ย
ไม่เห็นแม่คนไหนเขาบอกรำคาญสักคน
เอ้ยหยุดพูดบ้าง
คืออยากจะบอกว่าในโรงลิเกเนี่ยรำคาญมึงอยู่คนเดียว
แล้วใหม่ที่ชอบพูดถูก
เสียงนี่เลยจ้ะ เสียงนี่นะจ้ะแล้วก็หัวเราะตรงนี้ไปดังตรงนี้เลยจ้ะ
แล้วไปเอาหูหนีไหมล่ะ
เฮ้ยพี่อายเขาเนี่ย save หน้าพี่บ้าง
ทำไมอะไม่เป็นไร
พี่เป็นถึงองค์พระมหากษัตริย์แล้วเธอไปทำกิริยาท่าทางแบบเนี้ยมันไม่ดีไม่งามแต่ลองขำสิ
แผนกเครื่องเสียงคะช่วยปิดไมค์ตัวนั้นด้วยค่ะ คือรำคาญมากนะคะช่วยปิดเลยนะคะไมค์
เบาแหลมสักหน่อยก็ยังดี
ไม่ต้องมาแหลมหนูมีแหลมในตัวอยู่แล้ว
คือว่าเขาเสด็จพ่อ
พระเสด็จพ่อ
ใช่พระเสด็จพ่อหนูมาหาแฟน
หนูจะมาหาแฟนเหรอลูกแฟนหนูอยู่ที่นี่เหรอ
นี่
อยู่ที่นี่เลย
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ นี่พูดหาใครแล้วเนี่ย
ว่า
หนูมีอะไรมายืนยัน
เนี่ย
ฮะนี่แหวนนี่ อย่างนี้ต้องมีเงื่อนงำต้อง
ก็แม่ไหนก็ปิดใหม่ที
มันต้องมีที่มาทหาร ไปตามตัวองค์ราชบุตรมัสวินมาขึ้นเฝ้าบัดเดียวนี่
องค์มัสวินเสด็จแล้ว
นั่งรอก่อนนะลูก
นี่ไม่ไล่ออกไปเลย
ใจเย็นๆ
เก็บไหมเก็บให้ไหม เก็บ
อ่ะ กูไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนเลยนะ ว่าเสื้อมึงยับหรือว่าสีอะไรแบบเนี้ย
ท่านผู้ชมครับฉากนี้พาท่านมาพบกับพระเอกดารารับเชิญนะครับเพิ่งมาถึงเวที
ไอ้เติ้ลไปไหนเนี่ย ไอ้เติ้ลไปไหน
แม้จะดึกสักหน่อยแต่เขาอยากจะมาหาผู้ชมครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ
คนเอ๋ยขอชาสิงในนามข้าหญิง
โอ้โห
ในเชิงลุก
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับเฉลิมชัยมาเอง
ฉันเริ่มชัย มาลายแมน
เฮ้ย
มาเจอแฟนๆนะ สนุกมา เดินเดินเดือนใกล้ จะดับดาวใกล้จะลับขอฟุกมา
ยิ้มสักทีครับยิ้มส่งยิ้มโอ้โห
ไม่มีรางวัลก็ไม่เป็นไร ขอบน้ำใจ ทุกๆคน
ใครครับเนี่ย
รู้ว่ารักรู้ว่าชอบแต่ไม่ต้องส่งเสียงมาก็ได้แม่
เดี๋ยวก่อน
อะไร
นี่แต่งตัวอะไรเนี่ย
ลิเกไง
ลิเกอะไรอันนี้มันกางเกง
กางเกงห่าอะไรเสื้อ
กางเกง
เอากางเกงกูจะใส่ได้ไง
มันคือกางเกง
เสื้อ
เนี่ยกูดูก็รู้ว่ากางเกง
อ่ะเดี๋ยวมึงถือแป๊บนึงดิ
มึงเคลียร์กันนี่แป๊บนึงเคลียร์กันมึง
แหม
จะมากางเกงก็กูใส่อยู่ประจำอีกมา
ขอ มึงใส่อ่ะมึงถอดมึงถอด
เอาถือกระติไอ้หนุ่ม
กูบอกว่ากางเกงก็กางเกงสิวะ ได้ไหม โอ้ย เอา
ขออนุญาตเสียเวลาสักครู่ครับ
นี่มึงคือกะมึงจะไม่ใส่ชุดลิเกแล้วหรือไงเนี่ย
นั่นอะไรอ่ะ
นี่มันกางเกง เฮ้ย
เฮ้ยลายคุ้นๆนะชุดเนี้ย
นี่ชุดกูปะเนี่ยไอ้เติ้ล
เอาใช่ด้วย เอา
กางเกงขาดเลยครับท่านผู้ชมของกฤษดาครับ
ชีวิตกู ไปซะไปซะไปไกลๆ
ไอชิบหาย กางเกงกูแม่ก็ให้มาจากพาวรัต
มาทำเครื่องยนต์เครื่องเอ้านั่นมันกางเกงดูมันใส่ในเสื้ออยู่นะ
ก็ใส่ได้เหมือนกันแหละกางเกงกับเสื้อ
ดู นี่มันเสื้อขอบอะไรวะเนี่ย
ขอบย้วย
แต่งตัวบ้าอะไรเนี่ยเป็นลิเกเหรอ
อ้าวแต่งตัวก็เหมือนหมอลำมั้ง
ไม่เหมือนลิเกเลย
คนลิเกดิ
พูดถึงท้องพระโรงแล้วมีอะไรป่ะ
เข้าไปข้างใน
โอเค
เล่นให้มันดี
ดูแลข้างนอกให้ดี
มานั่งก่อนลูก
เอานี้มา
หายากนะคนป้อนขนมให้ตั๊กแตนเนี่ย
อ่ะ
มันกินได้เหรอลูก
ข้าวโพด
เหรอ
เอาไหม
มัสวิน
พระเจ้าค่ะพระบิดา
ที่จะพาใครมาเนี่ย
เล่นลิเกอย่าเอ่ยดิมึงอยากเต็มใจเล่นไหมเนี่ย ถ้าว่าจะไม่เล่นลงมาเดี๋ยวกูเป็นให้ดูมัสวินเขาเล่นกันยังไงถอย เดี๋ยวฉากนี้เป็นไอเติ้ล
ได้
เดี๋ยวเป็นมัสวินเอง
ได้
และนาดคอเพลง แม่นาง ข้าอยากจะรู้ ว่าเจ้าชื่ออะไร
ชื่อดำดง
ดำดงอย่างนั้นเลย ดำดงเจ้าเอ๋ย เจ้าเข้ามาในเมืองเจ้าต้องการอะไร
หาแฟน
หาแฟน ปากคอเจ้า หน้าตาเจ้า เจ้ามากับใครหรือ
เมื่อคนนี้
ไอชาตรีเป็นอะไรกับเจ้า
เป็น
เป็นอะไร ข้าถามว่าเป็นอะไร
พี่ชาย
ไอ้บัสซบ
กระหม่อมฉันมีตาหาไม่แววไม่
ทหาร
พะยะค่ะ
จับมันไปตรวจเยี่ยว
มึงเป็นใครเนี่ย
องค์กษัตริย์มัสลุม
นี่ลูกกูชื่อมัสวิน
อ้าวเหรอ
มายืนจมูกเปียกอยู่นะ
อะไร
คุยกับใครอ่ะ ไม่ใช่เป็นที่เขาเป็นที่ฐานเองหรือเปล่า
น่าจะถ่ายหมด
อ้าว
ดำดง เจ้ามาเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นแฟนข้าเจ้ามีอะไรเป็นยืนยัน
ใช่
นี่
เดี๋ยวติดแล้ว
ถั่วไหม
ยินเลยดำดง
ถั่ว
ดำดง
อันนี้ไม่ได้ถั่ว
ดำดงเจ้าเอ๋ยสนใจกูสักนิดหนึ่งเถิด
มัสวินเป็นคนพูดเพราะนะลูก
ฮะ
จำพูดเพราะหน่อยพูดเพราะหน่อย
ดำดง ที่เจ้า บอกว่า
เสียงอะไรอ่ะเสียงคลื่นแทรกเหรอ
คืนบุญพะยะค่ะ
ฮะ
มาหาข้ามีอะไรเป็นเครื่องยืนยันอย่างนั้นหรือ
นี่คือธรรมรงค์วงมั่น
ลูก
ทำไม เจ้าถึงไม่ใส่นิ้วอื่น ข้าขอดูอีกทีได้หรือไม่นิ้ว
นี่คือธรรมรงค์วงมั่น
แหวนนี้ ข้าให้ไว้ กับแม่นางเลตยาใครว่าให้ไว้ก่อนครับ ให้ไว้กับอินทิราแต่มาอยู่กับดำดง ถ้าอย่างนั้น คดี คดี พลิก กรุงศรีอยุธยา ตั้งราชธานีมา ตั้งแต่พุทธศักราช ที่กูเล่นเนี่ยคนหัวหมอที่มึงตีเนี่ยตลกอันนี้เขาจะหกเนี่ย
อะไรเนี่ย
เขาจะหกด้าน ไอ้นี่พูดตลกหกฉาก อะไรเพลงเขาชื่อตลกด้านนี่พูดตลกหกฉาก
ไม่มีไมค์ยังพูดอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วไมค์เอาดิ
มึงอะอยู่กับไอ้เติ้ล
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่ดัดฟันนี่กูรู้สึกมึงจะดัดจริตมากไปแล้วนะ
อ้าว ดูแม่ก็พูดดูแม่ก็พูด ดูพูด เป็นใคร นางเป็นใครกันนะ
อันนี้
ถามว่าข้ากลัวไหม
กลัวไหม
กลัวสิรถ
อ้าว โถแล้วไปพังงาใส่เขา ไม่เป็นไร นี่แหละเมียฉันเองเขาสักน้ำมันสักแม่มดเอาไว้ เวลาขึ้นอย่างเงี้ยแหละ
นี่แม่นางคนนี้เขาเป็นเฮียอะไรเนี่ย เล่นลิเกมันดีเองจังถ้าอย่างนั้นอะดิคดี พลิก
กูว่านางเจ้าเนี่ยงานหน้าเปลี่ยนเป็นนางตอแหลดีกว่า
เขาเป็นนางเจ้าแบบตอแหลไงแม่
เอ้ย
ม่วงไหม
เอามัสวินลูกกูกลับมาได้ไหมเนี่ย
เจ้ากลับมา
เอาไหม
นี่
ไม่ได้ ไม่ได้ เอานี่มา
อันนี้
ไม่ได้ โอเค
มันแปลว่ารักมันแปลว่ามา จากใจ
เฮ้ย
ทุกสิ่ง
เฮ้ย นี่ โอ้
นี่อุบัติเหตุนะเนี่ย
ทำโทษ
เดินชนศอก
เฮียกูไม่น่ามาชอบมุกนี้
โอ้เป็นการลงโทษที่โหดมากนะลูก
มุกเฮียกูคิดไม่ได้
เฮ้ย มานี่
มันโดนละ
เร็ว
ผมหน้ามึง มึงลนดีๆเลย
เร็ว เฮ้ย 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 เอาเฮ้ย
ว่า
โอ้โห ดีเขามือปิดไปนั่นน่ะ โอ้โห ดีๆ
รายการนั่นโนออนเดี๋ยวนี้นะ
นี่กูเล่นลิเกหรือกูอาบน้ำเนี่ยกูเหงื่อเยอะจังวะเนี่ย
ไป ดำดง
เจ้า
เจ้ามาตามหาข้าทำไม
รักเจ้า
เจ้าเป็นอะไรเจ้าจะร้องไห้เหรอ
เจ้า
เจ้ามาจากในป่าใช่ไหม
เธอจะ
แล้วเจ้ามาตามหาข้าทำไม
รักเจ้า
รักเหมือนกันจ้า
ไอ้สายใหม่นี่สามารถแทงคนตายได้
ปล่อยหน้าที่ให้ลูกกูก่อน
ดำดง ข้าจะพูดดีๆกับเจ้า แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆแต่ว่า ข้าไม่ได้มอบให้เจ้า ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าอินทิรา และมันคงไม่ใช่เจ้านะดำดง ฟังไว้ให้ดีนะ ผู้หญิงที่ฉันรักและฉันที่ฉันรักตลอดไป ก็คืออินทิรา ไม่ใช่เจ้าดำดงจำไว้
มัสวิน มัสวินลูก
จำไว้นะ แม่นางเอ๋ย ดังคำโบราณ ที่เขาได้พูด เอาไว้ว่า ยามเพื่อนมีผีผอมตอบกันแดก ยามโลงแตกผีอ้วนชวนกันหนี มึงมีมั่งกูมีมั่งแบ่งกันก็ยังดี ยามมึงมี มึงแอบแดกกูแปลกใจ ฝากไว้ให้คิดชีวิตคนละแบบ นี่อะไรอ่ะ
ปล่อยเข้าไป